อ้าวบัดมาฟังนิทานก้อมมานี่สิเว้านิทานก้อมเรื่องหลวงพ่อย้านผีหลวงพ่อกับเณรน้อยน่ะอยู่วัดนำกันสองรูปสององค์นี่ล่ะเณรน้อยก็โอ้ยพ่อแม่เอามาฝากเขียนอ่านนำหลวงพ่อนี่ล่ะตะกี้ก็โรงเรียนก็บ่ค่อยมีเนาะเรียนหนังสือก็ต้องมาอาศัยหลวงพ่อนี่ล่ะเห็นทุกอย่างทุกแนวของชาวบ้าน <laughs> หลวงพ่อนี่ก็เป็นคนย้านผีแต่บ่มีแน่น้อยนี่ก็หาสังกะรีมาอยู่ให้ไทบ้านมานอนเป็นหมู่แล้วย้านโพดย้านโพยามแลงมาปฏิบัติกิจสงฆ์แน่กวาดตาดลานวัดไปแน่ต้นไม้หลายๆหลวงพ่อก็ย้าน <laughs> กวาดจังได๋กวาดไปหม่องฮ่มโพเนาะหม่องฮ่มโพธรรมดามันมีผีดิพ่อก็เทิงกวาดเทิงย้านเณรน้อยก็กวาดไปแน่นั่งเซามีแฮงไปแน่แล้วหลวงพ่อกวาดไปเณรน้อยก็ซ้อมอยู่เฮ้ยมันย้านแฮงเนาะหลวงพ่อแจ้งกันหน้าซั่นนั่งรีอยู่ก็กกไม้หลวงพ่อหาบ่เห็นบัดห้วยมันไปไสละบาดดิว่าซั่นเห็นแต่ไฟว่าแท้ไหวว่าซั่นบ่อยู่แล้วว่าซั่นหลวงพ่อฟ้าวย่างไปหาเณรน้อยบาดดิไปไสว่าว่าซั่นมันลักเขาในบ้านละบ่เนาะบาดนี้ว่านะมาแทงกำบ่นะหลวงพ่อว่าซั่นโว้ยห่าเอ้ยเฮ้ยซั่นฟาดจักบาทซะบ่คือซั่นคนยังย้านอยู่ <laughs> ว้าจักย้านอีหยังมาว่าซั่นก็ฮอดยามพักยามเช้าและล่ะมันค่ำมันมืดแล้วสมมาพาควรก็พาเณรน้อยจั่วน้อยนี่ล่ะเศร้าเณรน้อยก็ย่างไปหาหลวงพ่อเครียดบ่ว่า นั่นหลวงพ่อก็บ่ปากนั่งอยู่หั่นล่ะหลวงพ่อก็บ่เครียดดอกเมื่อยบ่ล่ะน้อยท่านเฮ้ยเมื่อยอยู่หลวงพ่อท่านน้อยเหลียวเบิ่งกกโพหลวงพ่อท่านกกโพกกนี่เป็นแต่มีผีเนาะหลวงพ่อว่าบ่ท่านโว้ยมันเว้าอีหยังจังซี่อยู่เดียวพะนะมันแฮงค่ำแฮงมืดแล้วเด้เว้าตกลอกแจกแหลกลุกไปกุดพะนะว่าแล้วก็ไปง่วงก็เบิ่งเว้ยพะนะก็เป็นแต่มีผีตกค่ำตกแลงมากอะโอ้ยสอนหนังเสียนหนังสือเณรน้อยคือเก่านั่นล่ะเฮ้ยหลวงพ่อมื้อนี้วันศีลนี่หลวงพ่อว่าซั่นบ่ไหว้พระบ่ครับพะนะแม่นอยู่น้อยว่านะห่วยนะเก็บดอกไม้ไปน้อยเจ้าไปว่าซั่นว่าซั่นใส่เณรน้อยไปเก็บดอกไม้ผมบ่ไปเด้อว่าซั่นห่วยย้านผีคือกันเด้ว่าซั่นเณรน้อยว้ายย้านหยังอยู่นี่ไปไปไปเณรน้อยก็บ่ไปแล้วบาดนี้มันก็วันศีลนะบ่ไปเด้ว่าซั่นหลวงพ่อผมบ่ไปเด้ว้ายย้านให้หยังอยู่นี่ไปว่าซั่นเฮ้ยว่าซั่นว่าสิไปเนาะพะนะแต่ย้านก็รอว่าซั่นหมาก็หอนเว้ยขี้ร้ายตายมันเว้ยหลวงพ่อว่าเบิ่งข้อยสิไปผู้เดียวว่าซั่นเฮ้ยหลวงพ่อก็ไปแล้วบาด <laughs> เณรน้อยก็ซ้อมอยู่แม่นบ่เนาะท่านข้าวเดียวท่านแล้วน้อยท่านยังบาดนี่หลวงพ่อท่านไปท่านไปนำกันว่าท่านเอ้า คือว่าไปผู้เดียวสนั่นหลวงพ่อไหวปะไปนำกันเลยละเขาย่านขี้เข็บปะนะ ลุกปะนะ แล้วก็จูงเณรน้อยไปเป็นหมู่คือเก่า สมมาพาควรกับเณรน้อยแล้วหลวงพ่อก็เข้าห้อง สวดมนต์ไหว้พระซะแล้ว แล้วก็นอนบาดนี้หลวงพ่อ แต่ว่ามื้อนั้นจักไปกินหยังมาบาดนี้ท้องก็ว่าเป็นตะยูเป็นอึกอึกอักอักหมาก็หอนพ่อหมามื้อนั้นห่วย จังไดน้อบาดหมาคือหอนไดน้อเงียงหูฟังเว้ยพุ่นนะ บ่ไปหามาเด้อฐานอยู่ไกลก็ดอบ่นะ เพิ่นบ่กล้าไปห้องน้ำนะ นอนพันแล้วหลวงพ่อนอนก็นอนบ่หลับแล้วคนเจ็บท้องเนาะไปสันหยังมาบ่ที่ทักที่เทียอยู่หันแล้วหลวงพ่อบาดนี้ ปวดฉี่กับปวด เงียบได้เทียละข้าวบาด บ่แม่นดอกเว้ยพุ่นนะ หมามันของมันหอนจังกะดอกกระเดียนี่เนาะว่าซั่นพ่อแห่งย่านผีเนาะ หอนไปข้างนั่นไปข้างนี่โยนแล้วหมาก็เด้อเว้ยพุ่นนะว่าสิกั้นใจนอนก็นอนบ่ได้หรอกมันทรมานเนาะ ว้ายพุ่นนะเปลี่ยนท่านั่นท่านี่ล่ะก็โอ้ยไปซั่น เบิ่งทรงสิบ่คือละเด้อบาดเดี๋ยวครับนะ เฮ็ดเส้นกูแล้วเฮ็ดเส้นกูแล้วพะนั้นหลวงพ่อ กองก้นกองดาว <laughs> ชั่วจีบชั่วเดียว หลวงพ่อก็เลยว้าย จักใจดอกบาทเนี่ยท่านที่ไปปลุกแน่ด้วยก็ว่าไปเลย อยู่คนละกุดเนาะห่างกันอยู่ หาท่าใดก็ว่าคือแล้วหลวงพ่อเฮ้ยบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วว่าท่านลุกออกจากวัดนั่นแล้วค่อยๆย่าง ว้ายท่านตีงคิงแน่ก็เอาว้ายออกซะเนาะไปไกลก็บ่ได้แล้วย่านผีใส่มึงแก่ฟ้านี่ล่ะว่าท่านหลวงพ่อว่าแล้วว่านั่งใส่แก่ฟ้าแล้วหลวงพ่อ บ่ได้ว่าผู้ใดแล้วย่ำปวดมาเนาะแนวของผู้นี่ แล้วก็โอ้ย ว่าจะควบสิให้กับพาแล้วตุ่มไว้แก่ฟ้า ตุ่มแล้วแล้วก็มานอนมันก็เหม็นเนาะ หามึงเอ้ย สรุปแล้วได้นอนดมของเจ้าของหลวงพ่อ ตื่นมายามมื้อเช้าเณรน้อยก็มาเบิ่งมาแง่งมากวาดห้องนั่นให้ละธรรมดาทุกมื้อแล้วล่ะ เหม็นนี่หยังเนาะบาดนี่เอ้า คือเหม็นแท้ล่ะบาดนี้ เหม็นคือขี้นี่ล่ะเว้ยว่าซั่นเณรน้อย น้ำมูนี่บ่วะซั่นบ่มีบาด เอ๊ะว่าซั่นเอ๊ะ นี่หยังนี่ว่าซั่นเณรน้อยเห็นผ้าเนาะเอ๊ะว่าซั่น จับเบิ่งนั่นแหล้วเณรน้อยบาดเนี่ยฮะ ดมพร้อมบาดนี่ ว้าว ขี้คักๆตัวนี้ ไปออดรอดแจ้นดอยบาดเลยฮอดยามสิไปบิณฑบาตบาดน้อยว่าซั่น ห้วยบ่ไปบ่บิณฑบาตฮะว่าซั่น ว่าซั่นไปหาเมียนเด้อขี้ผู้ใดพุ่นนะว้ายว่าซั่นขี้ผู้ใดน้อยพุ่นนะฮะขี้ผู้ใดพุ่นนะ ขี้หลวงพ่อนั่นล่ะซั่นสิขี้ผู้ใดก่อนซ้ำพี่ เฮ้ยว่ามันขี้ข่อยได้ล่ะ มันสิบ่แม่นเนาะผ้ากับผ้าหลวงพ่อซั่น ผ้ากับผ้าแล้วบัดนะ เถียงกันหลวงพ่อก็บ่ยอมรับ คือขี้อยู่ห้องหลวงพ่อผ้าเช็ดบาตรหลวงพ่อล่ะห่อไว้ มันสิขี้ผู้ใดเนาะว่าซั่นเณรน้อยว่ามีฮอดหลักฐานว่าหลวงพ่อกินทุบบักเขือแม่นบ่แม่นอยู่เพิ่นน่ะ นั่นล่ะมีแต่ได้บักเขือเต็มอยู่ <laughs> ว้าย ตอนสมมักเสียนว่าท่านได้ขาดอยู่แต่เป็นตอนอยู่เว้ยเพิ่นน่ะว้ายจังไดน้อยอยู่นี่เพิ่นน่ะ เออปะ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 หาเวียนบาปจังเมียนนั่นเถอะพะนะหลวงพ่อว่าเฮ้ยไปหาเมียนจะนี่รอดพะนะเออเอาเมียนแต่เมียนตะดาไปโอ้เจ้านี่เนาะเอาใจยากเว้ยพะนะ หลวงพ่อก็ไปเมียนแล้วบาดนี้โดดเติมยางกลับขึ้นมาแต่แล้วบาดนี้น้อยนั่นเอา นี่ยังบาดนี้หลวงพ่อท่าน
ขี้นั่นแล้ว
เมียนน้อยบาดนี้ว้ายหลวงพ่อแม่ว่าท่านแล่นก็แล้วเนี่ย
เอาว่าซั่นเนาะเอาว่างใจเนาะบาดนี้เนาะ
หลวงพ่อก็ถือห่อขี้แล่นนำก้นน้อยๆน้อยไปเด้อ เมียนน้อยก็แล่นหนีโอ้ยเอา ทำนี่ล่ะเด้อที่ท่านเลี้ยงหลวงพ่อย้านผีกระเดยเอา เบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาเด้อม่วนมั่งอีสานของเฮาอนุรักษ์ซอยกัน
เฮ้ย ตายเว้ยหาคนเว้ย
ดมมึงจะเฝ้าอย่าเฝ้าจับ เออ เอาผ่านเข้าไป ก้มเบิ่งก่อนฮะ เออ โยกขึ้นมา ดมมึงมืออย่ากองวะนี่ ย่างหนีได้วะนี่